หน้าหนาวปีนี้ที่รอเธออยู่
ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้ว
อยู่ดีๆก็หนาว
หนทาง
ฉันปาก
มี
ท้องฟ้า
แตกด้วยอ่ะ
แอบใจน้อย
ปากแดงเหรอ ท้องฟ้าก็เริ่มครึ้ม
คอยเธอกลับมา
ดูสิเธอมีเสื้อหนาวหรือเปล่า
บนดอยปีนี้
อยากไปซื้อสักตัวดีกว่า
สี่องศา
รู้ไหมว่าทำไมช่วงนี้ถึงหนาว
ที่คอยเธอกลับ มา
จากแผนที่อากาศพื้นผิวณวันที่ หก กุมภาพันธ์ พศ สองห้าหกแปด เวลาตีหนึ่ง ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาปกคลุม ความกดอากาศสูงแถวพม่าจีนตอนใต้ ส่งผลให้อากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิลดลง บริเวณที่อยู่ใกล้แนวไอโซบาถี่ เช่น เชียงราย น่าน อาจจะมีลมแรง
ภาคกลางและภาคตะวันออก ได้รับอิทธิพลแนวปะทะอากาศเย็นและอากาศร้อน อากาศค่อนข้างเย็นตอนเช้า อุ่นขึ้นตอนกลางวัน มีเมฆในบางพื้นที่ อาจมีฝนคะนองปลาย ๆ โดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ใกล้แนวมวลตะวันออกจากอ่าวไทย
ภาคใต้และอ่าวไทยได้รับผลกระทบจากพายุหมุนร้อน อิทธิพลของพายุทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะฝั่งตะวันออก สุราษฎร์ธานี นครศรี สงขลา และปัตตานี ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
ประเทศเพื่อนบ้าน เมียนมา ลาวตอนเหนือ อากาศเย็นหนาว จากมวลอากาศเย็นจีน กัมพูชาเวียดนามตอนใต้ ได้รับผลกระทบจากพายุวินชี่ มีฝนตกหนักคลื่นลมแรง
ทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบาย
สุขภาพกันด้วยนะคะด้วยความเป็นห่วง